สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์ครับตัวนี้ครับเคียวริชครับ ของใหม่ชัดๆดูนะครับ ดูนะครับดูสภาพเครื่องนะครับโอ้โห ดูครับยางนี่ดอกเต็มเปี้ย ดูครับดูสภาพเครื่องก่อนนะครับ ดูสภาพเครื่องก่อนสภาพเครื่องสภาพโครงสภาพสีนะครับสภาพปั๊มนะครับ นี่ครับโอ้โห ของใหม่ชัดๆสายเต็มเปี้ย สายแท้ครับมีสายแท้สายฟ้าด้วยมีเกียร์นะครับวิ่งเดินหน้าได้นะครับ เขียวนะครับ ลูกสูบก็ประมาณนิ้วสองนะครับ นิ้วสองประมาณนี้ อาจจะนิ้วสอง นะครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูครับ นี่ครับเปิดไปที่ออนแล้วก็ดึง เบาๆก็ติดเลยครับ ครับดูแรงเลยน้ำ นี่เครื่องธรรมดานะครับอัดให้ดู นี่ครับอัดให้ดูเลยครับว่าแรงขนาดไหน ครับโอ้โห นี่ยังไม่เร่งนะครับยังไม่เร่งนะอาจจะลองเร่ง นี่ครับญี่ปุ่นเขาล็อกคันเร่งไว้อยู่ นะครับนี่ดูความแรงนะครับ นิ่มๆเลยอ่ะ มันแรงนะครับ ตัวนี้ แล้วดูปั๊มสภาพปั๊มนะครับโอ้โห คลิป อันนี้น้ำเดนนะครับน้ำเดนเวลาปิดน้ำจะเดนออก นี่ครับ ปั๊มไม่มีรั่วไม่มีหยดนะครับนี่ใต้คอไม่มีรั่วไม่มีหยด นี่ครับแรงมากตัวนี้ ดูครับโอ้โหความแรงสุดยอด ยอดเลยตัวนี้ ตั้งระดับความแรงได้ครับเราจะเอาขนาดไหนครับ นี่10 บาร์ นะครับเท่าไหร่เราก็ตั้งเอา นะครับ โอเคสำหรับปั๊มนะครับ นี่ โบน้ำทิ้ง เดี๋ยวจะทดสอบการวิ่งให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวจะทดสอบวิ่งให้ดูครับ เบาเครื่องนิดนึง นี่ครับกำตัวนี้นะครับแล้วมันจะวิ่งได้ นี่ครับ กำแล้วมันจะวิ่งเองนะครับ นี่ครับสวยๆข้างนี้เป็นเบรก ข้างนี้คือเบรกนะครับ นะครับกำปุ๊บมันจะวิ่งเนี่ยกำให้ดู ครับสวยครับนิ่มๆเลย เครื่องนิ่มมาก ดับเครื่อง เก็บสายอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับม้วนสายเก็บเองอัตโนมัติ นี่ครับม้วนสายเก็บเองอัตโนมัติ โอ้โหดูน็อตครับ สวยจริงดู